ครับผมครับ เกตเวย์ ครับชื่อทีมครับ มีครับมีก็เกตเวย์วินนะครับ โอเคโอเค ครับครับ คือปกติไอ้ wakeboard เนี่ย มันใช้คลัตช์มันมีคลัตช์ ครับมันมีคลัตช์เป็นเหมือนเกียร์ออโต้ครับ เป็นคลัตช์แรงเป็นคลัตช์ออโต้เลยเหมือนมิโอเหมือนอะไรเงี้ยก็พอเร่งปุ๊บก็จะมีตัว
ถ้าถ้าอย่างนี้เอาเอาเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ใส่ได้ไหม
ได้ครับแต่จริงๆมันกระชากไปคือในความเป็นจริงอ่ะ winch มันไม่ได้ต้องการแรงม้า winch มันต้องการ
House you. House you. House you. You and my honey. Hey, don't ask my neighbors. Come to me 'cause I'm the greatest. I train you in my house, boy. You get that home training.
อยากเต้นแบบไหนไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ส่วนที่มีการแข่งขันอยู่ในตอนนี้นะครับ คุณมิเชล
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มาพบกับ Wakeboard Trick Show นะคะ
ใช่ นะฮะ
from World Champion ก็คือเป็นรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้
ใช่ครับห้าโมงครึ่งนะ ใครที่พลาดสองรอบแรกไปเดี๋ยวจะได้ชมกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ควรพลาดนะคะ คุณจะได้พบกับ Daniel Grant นะคะ ลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ
สำคัญนะครับ จริงๆสำคัญทุกโซนนะแต่ว่าสำหรับงาน
ครับ
Isuzu X Series Present Rip Curl Summer Carnival สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็จะมี Wet Stage นะฮะ เป็นโซนเปียกครับผม
อ๋อครับก็สำหรับอ่ะครับสำหรับอันนี้เราจะเรียกว่า winch นะฮะ winch ก็คือ winch เนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้เครื่องยนต์เล็กขนาดเล็ก
ใช่ นะฮะโซนนี้ครับเราจะได้พบกับ
อ่ามาทำการ
ศิลปินนะฮะห้าวงดนตรีนะครับที่เหมาะกับ Summer Party มาก
อ่าลากเชือก เพื่อ ตัวเชือกจะเป็นการลากนักกีฬามาให้สามารถอ่ามีความเร็วในการเล่น
ๆวง The Parkinson
wakeboard หรือ wakeskate ได้ครับ
แคทด้วย
ครับ
อ่า อพาร์ตเมนต์คุณป้า
โอ้แล้วก็วงนี้นะคะ สนุกแน่นอนที่
อ๋อครับสำหรับสเก็ตเววินนี่ก็ผมเป็นคนออกแบบดีไซน์แล้วก็ผลิตในเมืองไทย
ตามด้วยเสาซ้ายครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับครับผมก็มีชิ้นส่วนบางชิ้นที่เรา import มาที่เราผลิตไม่ได้นะครับ
เรียกได้ว่ายาวกันไปฮะบริเวณโซนนี้แหละนะครับ
โหแค่
winch เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับนักกีฬาที่สามารถเปิดโลกทัศน์ดีกว่าว่าสามารถไปเล่นได้ทุกที่ที่มีน้ำ
เดือดเลยนะฮะเดือด อ่าจริงๆในบริเวณนี้อย่างที่เราทราบกันก็คือ
ก็คือว่า ไม่มีข้อจำกัดนะฮะอย่างเช่นแหล่งน้ำเล็กๆน้ำตกนะฮะลำธารที่
Star Gazer เล่นไปแล้ว ดีเจ เคแม็กนะครับก็ยังเล่นอยู่นะฮะ
ที่เรือหรือเจ็ตสกีไปไม่ได้ winch นี่สามารถไปได้แบกได้น้ำหนักเบา
ครับผม
แล้วก็
ค่ะ
สนุกสนานสองคนเท่านั้นก็เล่นได้ครับ
คุณเวสเตดไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่าเวทีเปียกไปแล้วเวทีแห้งบ้างนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เวทีแห้งก็คือสำหรับสาวปาร์ตี้สาว
record ครับพี่
ดีเจโทรุ
ครับอยากถาม
ครับผม
มีเฟรดดี้
เกี่ยว
ครับ
เฟรดริกฟังที่เล่นไปแล้ว
กระแสของกีฬา wakeboard ของบ้านเรา
ตอนนี้มันสพีเล่นอยู่นะคะ
ก็กระแสของกีฬา wakeboard บ้านเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ ที่ไทยเวคพาร์คเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราก็จะมี
ได้เลยได้เลยนะครับ
นักกีฬาไทยคนหนึ่งที่ได้แชมป์โลกรุ่นใหญ่สุดของโลกนะครับ ก็ถือว่า
เดินผ่านแล้วก็ได้ช้อปปิ้งไปเรียบร้อย
เป็น สถานที่ฝึกซ้อมของกลุ่มนักกีฬาไทยนะครับแล้วก็เป็นกำลังเป็นกีฬาที่นักกีฬาให้ความสนใจ
Artist Series สองพันสิบห้านะครับในบริเวณของ Walk
แล้วก็นักกีฬาไทยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ ถ้าในระดับโลกถือว่าเก่งมากนะครับ มีได้แชมป์โลกมาแล้วปีที่แล้วก็ได้ ก่อนหน้านั้นก็ได้รองแชมป์อะไรกันหลายทีแล้ว
สเลดทอยเราพูดออกเสียง
ในส่วนของ
ชื่อโอย ง่ายๆนะฮะสเลดทอยนะครับนะฮะก็เป็นเจ้าของผลงานอวัยวะสีชมพูน่าเอ็นดูนะฮะแวะชมแวะซื้อกันได้ครับวันนี้มีพิเศษ
ครับ
สองพันห้าร้อยบาทเนี่ยซื้อครบนะ
ครับ ครับ
ก็จะได้การวาดรูป
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ จริงๆ กีฬานี้ไม่ได้เป็นกีฬาที่ยากนะครับมันอาจ
ครับผมนะฮะก็สามารถ
มันอาจจะดูว่า
ได้รับไปนะ
มันอาจจะดูยากแต่จริงๆแล้วเรามีการสอนนะครับ มีการสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย มีอุปกรณ์อุปกรณ์ให้ใช้ฟรีนะครับ มีสอนฟรีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็จริงๆแล้ว แค่เตรียมชุดที่จะใส่ลงน้ำอย่างเงี้ยครับ มาเล่นนะครับ มาที่ไทยพาร์คก็ได้ เราก็จะมีการสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ดีนี่อยากได้เหรอ
ดีดีอยากได้
ชุดชมพูน้องพิมพ์ ดีดีแม่งลงมาตั้งเองเลยเว้ย เฮียนาหลายเนี่ย
นะคะคนนี้
เขาคงเบื่อเหมือนกันนะมีเจอใครเดินมาเจอเขาเฮ้ยแชมป์โลกแชมป์โลกเงี้ย
กับไม่เป็นไรหรอกดีใจไว้เถอะนะ
<laughs> นะฮะแล้วแดเนียลแกรนเนี่ยเป็นแผลนะ
โน่ใช่ค่ะเชื่อ
ใช่กระดาษทรายถึงแม้ว่าจะเป็น wakeskate ก็แล้ว
เชื่อนะคะว่าเป็นทุกกีฬาแนว extreme ทุกประเภทนะคะ ก็คืออันตรายทุกอย่างอันตรายทุกอย่างแหละจริงๆอันตรายอ่าคุณแดเนียลแกรน
มาแล้วครับ ขึ้นไป backslide นะครับ
ค่ะ backslide ก็คือ
เราก็ต้องเหมือนเอียงตัวตามหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าต้องต้องใช้ประสบการณ์นะครับ
ใช้การฝึกฝนเองนะคะ
ครับ
คนเรากางเกงสีสวยที่สุด
นะนี่คือ wakeboard นะครับ wakeboard ก็จะต่างกันอันนี้จะมีบูทติดกับรองเท้าด้วยนะครับ
อ่า
นี่ขึ้นไปเป็น board slide นะครับ เสร็จแล้วก็
มากกว่าเปล่า
อ่อนอ่อนกว่าเขาเหรอ
ใช้เกือบใช้ภาษาที่คุ้นเคยละ
board slide ครับ
board slide board slide
จริงบางทีคือวันนี้มันอาจจะระยะทางมันก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำท่าได้
กำลังตั้งค่านะคะ wakeskate
วิกเตอร์นะครับ board slide นะครับ shoot out นะฮะ ก็เป็นขึ้นเป็น board slide พอสุด
หน้าเด็กหน้าเด็ก
นักกีฬานะครับนักกีฬาพรสวรรค์คน โอ้โห เอาเรียกง่ายๆพวกยึดติดนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับขออภัยนะ โอ้โห นี่คือเปิดคือด้านที่เราหมุนออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะ
ไอ้คุณแดง
ไปครับการเรียบร้อย โอ้ซ้ายเข้าไปครับ นะฮะ
แล้วก็เล่นทริคได้ด้วย
ครับ